รีบเช็ค 10 สัญญาณเตือนโรคตับที่คุณต้องรู้นะคะ วิพี่ปลามันมีอาการผิดปกติอะไรก็ไม่รู้ซึ่งเราไม่รู้เลยว่าเรากำลังจะเป็นโรคตับหรือไม่ทำอย่างไรดีล่ะคะพี่ปลา วันนี้พี่ปลามีคำตอบให้นะคะ10 สัญญาณเตือนของโรคตับที่เราควรรู้มีอะไรบ้าง ตามพี่ปลามาเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะพี่ปลาอยากจะบอกว่าโรคตับ เป็นโรคที่เกิดจากการที่ตับได้รับบาดเจ็บหรือเกิดเป็นแผลเป็นแบบถาวรเลยค่ะ จนทำให้เป็นพังผืดขึ้นในเนื้อตับ ทำให้ประสิทธิภาพการทำงานของตับช้าลง เริ่มตั้งแต่การผลิตโปรตีนการจัดการกับสารพิษในร่างกาย การไหลเวียนของเลือดที่ไหลผ่านตับไม่สะดวก หรือในบางกรณีอาจปิดกั้นไปเลย ขึ้นอยู่กับว่าอาการเป็นกันมากเพียงใดทำให้ระบบการทำงานของร่างกายแปรปรวน และอาจนำพาให้เกิดโรคอื่นๆตามมาได้เช่นกัน หน้าที่สำคัญของตับคือช่วยในการผลิตน้ำดี ซึ่งน้ำดีนี้ก็จะทำหน้าที่ไปย่อยอาหารประเภทไขมันและจัดการกับสารพิษต่างๆที่ร่างกายรับเข้ามาแล้วก็ขับออกจากร่างกายไม่ให้มีการตกค้าง และยังทำหน้าที่ผลิตสารที่ช่วยให้เลือดแข็งตัว พี่ปลาบอกเลยนะคะทำให้เลือดสามารถหยุดไหลได้เมื่อประสบอุบัติเหตุหรือสิ่งต่างๆที่ทำให้ตับมีปัญหาแม้จะเริ่มจากอาการที่ไม่ได้บ่งบอกชัดเจนนักเพราะฉะนั้นเราต้องหมั่นคอยสังเกตตัวเองให้มาก พี่ปลาคะแล้วมีอาการหรือสัญญาณเตือนอะไรของโรคตับล่ะคะที่เราจะต้องรู้วันนี้พี่ปลารวบรวมมาให้แล้วค่ะ ข้อที่1อันนี้สำคัญเลยนะคะอ่อนเพลียนอนไม่ค่อยหลับแต่มักจะรู้สึกง่วงในเวลากลางวันรู้สึกเหนื่อยง่ายคล้ายคนไม่มีเรี่ยวแรงบางคนอาจจะมีอาการคลื่นไส้เบื่ออาหารร่วมด้วย และมีอาการท้องอืดท้องเฟ้อเหมือนเวลาทานอาหารแล้วไม่ย่อยรวมทั้งเรอบ่อย ข้อนี้สำคัญมากนะคะถ้าใครเป็นโรคตับจะรู้เลยมันเพลียตลอดทั้งวันลุกนั่งทำอะไรไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นถ้าใครมีอาการเหล่านี้ต้องรีบเช็คนะคะคุณกำลังมีอาการโรคตับหรือไม่อย่าปล่อยทิ้งไว้ ไปตรวจในโรงพยาบาลที่เขามีหน่วยเฉพาะทางทางเดินอาหารเลยจะได้รับการตรวจเช็คอย่างละเอียด เราจะได้ดูแลตัวเองแต่เนิ่นๆตับเป็นอวัยวะที่สำคัญมากพี่ปรามบอกเลย คราวนี้มาดูข้อถัดไปกันค่ะ ข้อที่2อยู่ๆพี่ปรามบอกเลยนะคะเรามีอาการคันตามส่วนต่างๆของร่างกาย เพราะมีน้ำดีไปสะสมอยู่บริเวณผิวหนังส่วนนั้นเลยทำให้เกิดอาการคันตามตัว ข้อที่3ประจำเดือนมาไม่ปกติอาจขาดไปเลยหรือมาแบบไม่สม่ำเสมอ ทั้งที่ปกติก็ไม่เคยเป็น ส่วนผู้ชายบางคนอาจจะมีอาการเต้านมขยายโอ้เป็นอย่างนี้เลยนะคะสังเกตตัวเองเลยว่ามีอาการต่างๆเหล่านี้หรือไม่บางรายนะคะก็จะมีอาการเจ็บที่เต้านมและบางรายก็จะมีอาการที่เรียกว่าอัณฑะฝ่อตัว หรือสมรรถภาพทางเพศลดลงโดยไม่ทราบสาเหตุ ข้อที่ 4 ตัวเหลืองตาเหลือง คล้ายกับคนเป็นดีซ่าน เพราะตับไม่สามารถทำหน้าที่ขับน้ำเดียจากตับได้ จนทำให้มีอาการแพร่กระจายไปที่ตาและร่างกายจนตัวเหลือง ข้อ 5 บางรายที่เริ่มมีอาการรุนแรงขึ้น อาจมีอาการอาเจียนเป็นเลือดเพราะความดันในตับสูง จนทำให้หลอดเลือดดำในหลอดเลือดมีความดันสูง ซึ่งหากความดันสูงมากก็จะทำให้หลอดเลือดดำแตกได้ ข้อ 6 เมื่อมีบาดแผลเกิดขึ้นจะทำให้เลือดออกง่ายกว่าปกติ และไม่ยอมหยุดไหลง่ายๆ เพราะตับไม่สามารถสร้างสารที่ทำให้เลือดแข็งตัวได้ เพราะฉะนั้นเวลาที่ใครเป็นโรคตับสังเกตตัวเองนะคะ เลือดจะไหลไม่หยุด บางคนเนี่ยอุ๊ยทำไมเดี๋ยวเลือดออกเดี๋ยวเลือดออกง่ายๆ คนไข้ที่เป็นโรคตับเชื่อไหมคะพี่ปรามีเรื่องเล่า บางคนนี่แค่ถูกมีดบาดเลือดไหลไม่หยุดเลย เพราะฉะนั้นเราสังเกตตัวเองเลยค่ะ เรามีอาการต่างๆเหล่านี้หรือไม่ กระแทกถูกเลยนิดหนึ่ง เป็นรอยจ้ำมีเลือดออก หกล้มเลือดไหลไม่หยุด หรือถูกมีดบาดเลือดก็ไหลหยุดยากมากเลย ถ้ามีอาการดังกล่าวต้องรีบไปตรวจไปเช็คว่าขณะนี้เรามีความผิดปกติที่ตับหรือที่อวัยวะใด เราจะได้ดูแลตัวเอง เราจะได้รักษาตัวเอง เราจะได้ระมัดระวังตัวเอง ถึงตอนนี้แล้วพี่ปลาอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลา เรามาฟังกันต่อเลยค่ะ ข้อที่ 7 มีอาการบวมเกิดขึ้นที่หลังเท้า แขน ขาและหน้าท้อง เนื่องจากตับไม่สามารถสร้างโปรตีนในเลือดได้นั่นเอง พี่ปลาบอกเลยว่าอาการต่างๆเหล่านี้จะเกิดขึ้นและมีความสำคัญมาก ถ้าคนที่มีอาการบวมที่หลังเท้า แสดงว่าต้องมีอะไรที่ผิดปกติแล้วนะคะ ถ้าเราเริ่มมีอาการบวมต่างๆเกิดขึ้น อย่าปล่อยทิ้งไว้พี่ปลาเน้นและย้ำอย่าปล่อยทิ้งไว้ค่ะ ต้องรีบไปตรวจและไปรักษาโดยด่วน ข้อที่ 8 มีอาการปวดแน่นที่ชายโครง รู้สึกร้อนวูบที่ช่องอก รวมไปถึงมีอาการตึงที่กล้ามเนื้อช่องท้อง จนเป็นที่มาของอาการปวดท้องน้อย เพราะฉะนั้นใครที่มีอาการปวดแน่นที่ชายโครงลองดูนะคะว่าเป็นอาการของตับหรือไม่ ข้อที่ 9 ระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราลดลงค่ะ แล้วมันจะเกิดส่งผลอะไรคะแน่นอนค่ะทำให้เราเจ็บป่วยหรือติดเชื้อได้ง่าย พี่ปลามีเรื่องแชร์หรือเรื่องเล่านะคะสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องโรคตับเชื่อไหมคะหลายรายจะป่วยง่ายมากเลย เพราะว่าภูมิต้านทานของร่างกายลดต่ำลง บางคนนะคะมาด้วยอาการเจ็บชายโครงแล้วก็รู้สึกเดี๋ยวก็ป่วยเดี๋ยวก็ป่วยเดี๋ยวก็ป่วย เพราะฉะนั้นถ้ามีใครมีอาการดังกล่าวนะคะพี่ปลาบอกเลยให้ไปเช็ค เพราะฉะนั้นการตรวจสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญ การตรวจสุขภาพประจำปีเป็นสิ่งที่เราต้องทำนะคะ หลายคนบอกพี่ปลาไม่ต้องตรวจหนูมีสุขภาพแข็งแรง ผมมีสุขภาพแข็งแรงเรารู้ได้ยังไง สิ่งการเจ็บป่วยต่างๆเนี่ยมันแฝงอยู่ในตัวเรา เพราะฉะนั้นใน1ปีเราควรตรวจสุขภาพอย่างน้อยปีละ1ครั้ง หรือถ้าเป็นไปได้ปีละ2ครั้งทุก6เดือน แต่การตรวจสุขภาพฟันต้องตรวจทุก6เดือนนะคะ อย่าปล่อยให้ฟันผุ อย่าปล่อยให้ฟันเสีย ไม่งั้นเราจะไม่มีฟันในการเคี้ยวอาหาร ไม่งั้นเราต้องเจ็บปวดทุกข์ทรมานจากการปวดฟัน และนี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากพี่ปลาอยากจะแชร์นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลยค่ะ เรื่องของตับค่ะ ข้อ 10 เราสังเกตตัวเองไหมคะ บริเวณมุมปากและริมฝีปากจะเห็นว่ามีสีคล้ำผิดปกติ รวมไปถึงลิ้นก็จะสีม่วงๆคล้ำและขอบลิ้นก็จะมีรอยกดทับของฟันด้วย อันนี้คือภาวะผิดปกติของคนไข้ที่เป็นโรคตับ เขาเป็นอาการเตือนหรือสัญญาณเตือนมา พี่ปลาถึงอยากจะบอกว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นเพียงอาการบางส่วนที่พอจะสังเกตได้ นอกจากนั้นบางคนยังรู้สึกเครียด หงุดหงิดง่าย โมโหง่าย ขี้ลืม ซึ่งก็ดูเผินๆเหมือนคนทั่วไปแต่บอกเลยนะคะ ก็จะมีอาการต่างๆเข้ามา ซึ่งทำให้รู้ว่าเป็นแนวโน้มของคนไข้ที่จะเป็นโรคตับ ถึงตอนนี้พี่ปลาเลยย้ำเลยนะคะ 10 ข้อหรือ 10 สัญญาณเตือนนี้กลับไปเช็คตัวเองค่ะ กลับไปดูว่าตัวเองมีอาการผิดปกติต่างๆเหล่านี้หรือไม่ กลับไปดูเลยนะคะว่าขณะนี้อาการอะไรที่เราเป็นเนี่ย เฮ้ย มันส่งผลต่อสุขภาพของเราไหม อย่ารอช้า ย้ำและย้ำและย้ำ ไปตรวจสุขภาพค่ะ ไปตรวจตั้งแต่ตอนนี้เราจะได้รักษาสิ่งหนึ่งที่หลายคนไม่ไปตรวจคือกลัวรู้ว่าเป็น พี่ปลาอยากจะพูดตรงนี้นะคะ รู้ว่าเป็นแล้วรีบรักษาดีกว่าปล่อยให้เป็นมากแล้วรักษาไม่ได้หรือไม่ กลับมาทบทวนค่ะ ชีวิตของเรายังมีคุณค่า ยังมีคนที่รักเราอยู่ เราจะอยู่อย่างมีความสุขหรือไม่ แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นกำลังใจพี่ปลา เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลานะคะ เชื่อพี่ปลานะคะ
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ช่อง YouTube Healthy Fish.
ช่อง YouTube Healthy Fish